พี่น้องประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน มติที่ประชุมสมัชชาสหประชาชาติ ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก เนื่องจากปัญหายาเสพติดได้ส่งผลกระทบอย่างร้ายแรงต่อความสงบเรียบร้อย และความมั่นคงของประชาชนในทุกระดับ ตั้งแต่ระดับบุคคล ครอบครัว สังคม ประเทศชาติและประชาคมโลก สำหรับประเทศไทยในฐานะประเทศสมาชิกสหประชาชาติ ได้แสดงเจตนารมณ์ต่อต้านยาเสพติดร่วมกับประชาคมโลกมาอย่างต่อเนื่อง รัฐบาลมีความมุ่งมั่นในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยการสร้างความตระหนักและความร่วมมือของประชาชนในการต่อต้านปัญหานี้ ด้วยกลไกทั้งส่วนกลางและระดับพื้นที่ทั้งในเชิงป้องกัน ปราบปราม ยึดทรัพย์ และบำบัดรักษา โดยเน้นป้องกันไม่ให้ประชาชนเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด ทั้งมิติของการค้า การเสพ และไม่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ายาเสพติด ปราบปรามเครือข่ายการค้ายาเสพติดด้วยการบูรณาการอำนาจทางกฎหมาย และกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ ดำเนินการต่อทรัพย์สินที่ได้จากการค้ายาเสพติด ด้วยแนวทางการยึดทรัพย์สิน บำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพทางสังคม โดยส่งเสริมครอบครัวและชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมอย่างครบวงจร รวมทั้งสร้างความร่วมมือระหว่างประเทศ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดทั้งในและนอกภูมิภาคอาเซียน รัฐบาลได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติ ที่จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยเฉพาะประชาชนทุกคนในการเฝ้าระวัง แจ้งเบาะแส และร่วมมือกับภาครัฐ เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ในนามรัฐบาลขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ร่วมกันต่อต้านปัญหายาเสพติด ที่กำลังเป็นอุปสรรคใหญ่ของสังคม เราต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างสังคมที่ปลอดภัย และเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น และขอให้ทุกพลังความร่วมมือสามารถต่อต้านยาเสพติดอย่างยั่งยืน ขอขอบคุณทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนคนไทยที่ร่วมมือกันดูแลสังคมของเราอย่างเข้มแข็ง เพื่อให้ลูกหลานสังคมไทยปลอดภัยจากยาเสพติด และเนื่องในโอกาสมหามงคล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นวาระสำคัญที่ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้แสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใยและปฏิบัติพระราชกรณียกิจในการแก้ไขปัญหาต่างๆ รวมถึงแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอด โดยการสวมเสื้อสีเหลืองในวันต่อต้านยาเสพติดโลก ภายใต้กรอบแนวคิด รวมพลังไทย สร้างครอบครัว ชุมชนอุ่นใจพ้นภัยยาเสพติด เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มหาราชา ขอบคุณครับ